ปี สองพันยี่สิบแปด คือปีที่สายอาวุธปืนไทยต้องจารึกไว้เมื่อกองทัพไทยเปิดตัว เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด หรือในชื่อรหัสภายในว่า เอ เค เอ็กซ์ ยี่สิบแปด ปืนจู่โจมที่พัฒนาโดยโรงงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยร่วมกับหน่วยวิจัยพิเศษของกองทัพบกด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยผสมผสานดีไซน์คลาสสิกของตำนานอย่าง เอ เค สี่สิบเจ็ด จนกลายเป็นรุ่นที่แรงที่สุดในเอเชียทั้งในด้านพลังยิงความเร็วความทนทานและการออกแบบให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ แรงบันดาลใจจากของเก่าสู่การออกแบบใหม่สุดล้ำ เอ เค สี่สิบเจ็ด เดิมเป็นหนึ่งในอาวุธปืนจู่โจมที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์โลกด้วยจุดแข็งคือความทนทานใช้งานง่าย และเหมาะกับทุกสภาพแวดล้อมแต่ในปี สองพันยี่สิบแปด นี้ทีมวิศวกรของไทยได้พัฒนาขึ้นมาใหม่หมดโดยยึดหลักการเดิมแต่เพิ่มวัสดุระดับนาโนคาร์บอนในโครงสร้างเพิ่มความแข็งแรงแต่ลดน้ำหนักลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมตัวปืนยังออกแบบให้สามารถแยกชิ้นส่วนและประกอบได้ในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในการรบภาคสนาม พลังยิงที่เหนือกว่าเดิม หัวใจของ เอ เค เอ็กซ์ ยี่สิบแปด คือระบบลั่นไกแบบปรับแรงถีบอัตโนมัติทำให้ควบคุมปืนได้ดีขึ้นในโหมดยิงอัตโนมัติใช้กระสุนขนาด เจ็ด หกสิบสอง เอ็กซ์ สามสิบเก้า มิลลิเมตร แบบแรงดันสูง High Pressure Combat Grade ที่พัฒนาในไทยโดยเฉพาะความเร็วกระสุนสูงถึง แปดร้อยแปดสิบ เมตรต่อวินาทีและสามารถเจาะเกราะเหล็กหนา สิบ มิลลิเมตร ได้ในระยะ สองร้อย เมตรปืนรุ่นใหม่นี้ยังผ่านการทดสอบยิงต่อเนื่อง หกพัน นัดโดยไม่ติดขัดเลยแม้แต่นัดเดียว ระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ เอ เค ที เอ็กซ์ ยี่สิบแปด มาพร้อมกับเทคโนโลยี Smart Recoil Control System ที่ติดตั้งภายในชุดยิงช่วยให้ควบคุมแรงสะท้อนของปืนในทุกโหมดการยิงได้อัตโนมัติพร้อมทั้งระบบล็อกเป้าแบบเลเซอร์ที่ทำงานร่วมกับหน้าจอแสดงผลแบบ เอช ยู ดี บนกล้องเล็งทำให้นักยิงสามารถจับเป้าเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำในระยะ สี่ร้อย เมตรแม้ในเวลากลางคืนหรือท่ามกลางฝุ่นควัน ความทนทานในทุกสภาพแวดล้อม การทดสอบ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด ดำเนินการในสถานการณ์สมมติจริงไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักลุยโคลนบุกชายหาดยิงกลางทะเลทรายหรือแม้แต่การตกจากความสูง สอง เมตรปืนก็ยังใช้งานได้ต่อเนื่องโดยไม่สะดุดจุดนี้คือหัวใจที่ทำให้ เอ เค ที เอ็กซ์ ยี่สิบแปด ยังคงคุณสมบัติดั้งเดิมของ เอ เค สี่สิบเจ็ด แต่ถูกยกระดับให้ทนยิ่งขึ้นพร้อมรับมือกับสมรภูมิใหม่ทุกสถานการณ์ ความปลอดภัยและระบบป้องกันตนเอง เอ เค ที เอ็กซ์ ยี่สิบแปด ยังติดตั้งระบบป้องกัน Anti-Misfire เอ ไอ ซึ่งตรวจจับและป้องกันการลั่นไกผิดพลาดจากความร้อนความชื้นหรือแรงสั่นสะเทือนผิดปกติโดยระบบจะล็อกไกชั่วคราวและแจ้งเตือนบนหน้าจอเล็กบริเวณด้ามจับนี่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งานในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยม ความสามารถในการปรับแต่งและใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆ หนึ่งในจุดเด่นของ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ไทยคือความยืดหยุ่นในการติดตั้งอุปกรณ์เสริมตัวปืนรองรับราง Picatinny และ เอ็ม โอ เค มาตรฐานโลกสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้ทั้งกล้องเล็ง ปืนยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้อง ระบบเลเซอร์วัดระยะหรือแม้แต่ชุดยิงควบคุมด้วย เอ ไอ ปืนรุ่นนี้ถูกออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มเปิดที่สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต การยอมรับจากกองทัพและภาคสนาม หลังการเปิดตัว เอ เค ที เอ็กซ์ ยี่สิบแปด ได้รับการส่งไปทดลองใช้ในหน่วยรบพิเศษและกองกำลังตามแนวชายแดน ซึ่งต่างรายงานว่าปืนมีความแม่นยำสูงควบคุมง่ายแม้ในสถานการณ์กดดัน และสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องบำรุงรักษาแบบหนักนอกจากนี้หน่วยรบในต่างประเทศที่เข้าร่วมฝึกซ้อมร่วมกับไทยในปี สองพันยี่สิบแปด ต่างชื่นชมในสมรรถนะของปืนรุ่นนี้และมีหลายประเทศในอาเซียนแสดงความสนใจในการจัดซื้อเพื่อนำไปใช้ในกองทัพของตน เปลี่ยนเกมอุตสาหกรรมอาวุธไทย การพัฒนา เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่โดยฝีมือคนไทยครั้งนี้ไม่เพียงแต่เสริมแกร่งให้กองทัพไทยแต่ยังเปิดโอกาสให้อุตสาหกรรมอาวุธในประเทศเติบโตอย่างยั่งยืนมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากทหารสู่พลเรือนและการตั้งฐานการผลิตเพื่อรองรับการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในภูมิภาคนี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยไม่ใช่แค่ผู้ใช้แต่กลายเป็นผู้สร้างบนเวทีโลก บทสรุป ตำนานที่ถูกปลุกให้ตื่นอีกครั้ง เอ เค ที เอ็กซ์ ยี่สิบแปด หรือ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบแปด คือการผสมผสานระหว่างอดีตอันแข็งแกร่งกับอนาคตอันล้ำสมัยปืนจู่โจมรุ่นนี้ไม่ใช่แค่อาวุธแต่คือสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของคนไทยที่สามารถพัฒนาอาวุธในระดับโลกได้ด้วยตนเองมันไม่ได้เป็นเพียงปืนที่แรงที่สุดในเอเชียเท่านั้นแต่มันคือเครื่องมือในการพิทักษ์อธิปไตยที่สร้างโดยไทย เพื่อไทยและเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากทุกภัยคุกคาม